ก็ผักคะน้าเนี่ย ย่าก็ จะเก็บ จะเก็บดีหรือไม่เก็บดี เพราะว่ามะเขือพวงจะเก็บมะเขือพวงแกงแล้ว อันนี้ผักคะน้า ก็เลย ให้ดูผักคะน้าหน่อยเนี่ย อืม ต้นอวบเลย ย่าแฝนไว้เนี่ย แฝนไว้หมดเนี่ย ถ้าไม่แฝนไม่ได้กิน อันนี้ก็ ฟางตุ้งฮ่องเต้ก็เขียวและต้นใหญ่และย่าเพาะไว้ อืม แต่ขึ้นไม่ค่อยดีที่เพาะเขาหลังเนี่ย เม็ดซื้อจาก Lazada ไม่ค่อยงอก อืม เนี่ย คะน้างาม ที่ย่าแยกวันนั้นก็งามเห็นปะ งามแล้วเขียวเลยอ่ะ อืม งามหมด แต่ถ้าผัดก็ได้กระทะหนึ่งอ่ะ แต่ย่าว่าจะยังไม่เก็บ จะเก็บมะเขือพวงแกงก่อน อืม อันนี้ อันนี้ ฟางตุ้ง ฟางตุ้งกิน กินใบเฉยๆ เนี่ย อันนี้ที่แยกวันนั้น ก็พอโตแล้ว นี่ งามมาก แต่ย่าแฝน ถ้าไม่แฝนจะไม่ได้กินหรอก อืม ถ้าไม่แฝนไม่ได้งามอย่างนี้หรอก ไม่รู้ มันเป็นแมวคุยกับหนอนกิน ถ้าแฝนแล้วหนอนเขาไม่ค่อยบินขึ้นมาไงไม่รู้ ตั๊กแตนก็มีนะ ตั๊กแตนก็กินใบหมดเลยอ่ะ อืม อันนี้ย่าก็ นั่นฟางตุ้ง ฟางตุ้งรอดอยู่ หลายต้นอยู่ ที่แฝน ที่ไม่แฝนก็คือไม่รอด อันนี้แยกมาเนี่ย แยกมาวัน วันที่ทำคลิปเมื่อ ลง ครั้งก่อนเนี่ย ก็เขียว เขียวแล้ว อืม อันนี้ผักชีย่าขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมย่าก็แฝน ถ้าแฝนถึงจะได้กิน อืม ไม่แฝนไม่ได้กินหรอก อันนี้ก็เป็นมะเขือเปรี้ยว ย่ามันขึ้นเอง ย่าก็เลย นั่นมาในกระถาง ออกลูกและยังไม่สุก นี่มีอยู่เก้าลูก อืม ย่าแพงข้างบน ย่าเอา เอาใบออกหมดเลย เพราะย่าปลูกกระถางน้อยไง เนี่ย เนี่ย สูงอ่ะ อันนี้ก็มีอีกลูก ทั้งหมดอะย่านับมามีเก้าลูก เนี่ย <laughs> แขวนไว้ กระถางมันเล็ก ย่าก็เลยต้องเลาะใบออกหมดเลย นี่ นี่ก็ เนี่ยเพิ่งออก กระถางมันน้อยไง ย่าก็เลยแขวนไว้เนี่ย กระถางนิดเดียวเอง ต้องรดน้ำ สามเวลาเลย เขากินน้ำเยอะมากอ่ะ อืม ย่ากระถางมันเล็กนิดเดียวเองเนี่ย แขวนไว้ ก็เลยใบไม่มีออก ย่าเอาใบออกหมดเลย เพราะว่าน้ำเลี้ยงเขาจะไม่พอ นี่ก็ออกลูกแล้ว เก้าลูก <laughs> อืม ก็มาดูต้นกล้วยที่ปลูกไว้ <laughs> เขางอกขึ้นกลางต้น เดี๋ยวฟันอันนี้ทิ้ง เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้แต่เขางอกอันนี้ขึ้นมากลางต้นเลยเนี่ย เนี่ย อืม เขาขึ้นมากลางต้นย่าว่าจะตัด ให้เอาไว้ต้นเดียวเนี่ย ตัดอันนี้ออกไปเลย อืม เขาขึ้นกลางต้นมาเลยนะ ก็เลยตัด เดี๋ยวเขาจะ ตัดอันนี้ไปทิ้งไปเลย เอาไว้โคนต้นนี่แหละ อืม เขาพอเขางอกกลางต้นไปแล้วไง ใช้มือเดียวนี่ อืม แล้วก็เอาไว้โคนต้นนี่แหละ อืม เนี่ย ตัดแล้ว ขึ้นแล้ว งอกกลางต้นมาเลย กล้วย อันนี้ก็งอกนะ อืมอืม นี่ <laughs> เดี๋ยวโตอีกหน่อยแล้วค่อยตัด อืม ขึ้น ก็ขึ้นง่ายเหมือนกันนะต้นกล้วย อืม ขึ้นแล้ว นี่ย่าก็ตัดอันนี้ออกไปซะ เดี๋ยวตัดอีกหน่อยก็ได้ ไม่เอาไว้ งั้นเขาก็จะไม่งามแน่ อืม เอาไว้ต้นเดียวพอ อืม ปลูกไว้ในอ่างปูนนี่แหละ อืม สวยงามแล้ว เป็นและรอด รอดเลย ปลูกง่ายมากเลยกล้วย สองต้นแล้วก็ขึ้นหมดเลยอ่ะ อืม มาอัปเดต อัปเดตหน่อยแล้วก็ตัด เขาพอเขาแตกยอดมากลางต้น ย่าก็ต้องมาอัปเดตตัดหน่อย อืม อันนี้ แล้วก็อัปเดตมะละกอ ที่ปลูกคลิปที่แล้วนู้น สูงโตแล้ว สูงเลยเนี่ย อืม ย่าก็แซมต้นละมุดอินเดียไว้เนี่ย อืม กะว่ามะละกอ เขาโทรมไปละมุดอินเดียก็คือนานกว่าเขาจะออกลูก แต่ย่ากินแล้วมันอร่อย มันหวาน ย่าก็เลยแซมไว้กับต้นมะละกอเนี่ย เพราะถัง ถังมันสูง ฟั่มไว้อะ ทุบตูดแล้วก็ฟั่ม มะละกอก็เห็นไหม ต้นอวบ ละมุดอินเดียก็ต้นขึ้นเนี่ย ก็แซมไว้เงี้ยได้กินก็กินไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร อืม แล้วนี่มะละกอ สูงเลย ที่มันไม่มีไง ย่าก็ต้องแซมปลูกไว้ และตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงอ่ะ โคนต้นเนี้ย อืม ต้นมะม่วง นิ้วชอบจะโผล่จากกล้องตลอดเลย <laughs> ย่ามีที่นิดเดียวเองต้องแฝนนู้นแฝนนี้ไว้ อืม วันนี้ก็คงจะมาอัปเดตแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ คลิปสั้นๆค่ะ มาอัปเดตของที่ อัปเดตของที่ย่าปลูกไว้